สวัสดีครับ อยู่กับผมบังเก่งสายจกนะฮะ วันนี้จะมารีวิว เจ้าคูโบต้า 508 ตัวนี้ฮะ ของเสี่ยบังบิน หจก.บังบินเงี้ยจะฮะนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ ออกใหม่ป้ายแดงครับ คนขับนี่หล่อทีเดียวครับ มาดูครับภายในของเขาครับ โอ้โห ลุยกันเลยทีเดียว มาเจิมงานใหม่เลยครับ งานนี้ ถุงกระจกยังไม่แกะถุงเลยฮะ ถุงยังอยู่ เดี๋ยวเลย คนขายต้องใส่เกียร์ไม่ถูกเลยครับ ตอนนี้ตื่นเต้น นี่ เดี๋ยวสัมภาษณ์คนขับครับ เป็นไงบ้างครับ รุ่นนี้ใช้ดีไหมฮะ ใช้ดีไหมฮะ ไอเครื่องเท่าไหร่นะ รุ่นนี้เครื่องเท่าไหร่นะ เครื่อง
108 108 ครับ
เอา 108 เนาะ แรงม้าเท่าไหร่รู้ไหม ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ดันไปฮะ มาลุยมาเจิมงานใหม่ครับ งานนี้ งานแรก ลุยปะยางเลยฮะ ล็อกสี่ล้อเลย จัดไปครับ นี่ ล็อกสี่ล้อ นี่ รถล้อติดกันอยู่ครับ นี่ครับ หัวล้อฮะ โอ้โห เดี๋ยวเลยครับ ติดกันเลยครับทีเดียว ยังนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลงก่อน